รูปร่างต่างๆ ดูคำว่า shape ก่อนนะคะ S H A P E สะกดตามคุณครูเลยนะคะ S H A P E shape รูปร่าง ที่ครูเติม S ไปข้างหลัง เพราะมีหลายรูปร่างนะคะ รูปร่างที่หนึ่ง คุณครูเสนอรูปร่างเป็นรูปดาว รูปดาว star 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 พูดตามเลยค่ะ S T A R star รูปดาว รูปร่างที่สอง heart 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 H E A R T heart รูปอะไรคะ รูปหัวใจ รูปที่หนึ่ง star รูปที่สอง heart นะคะ นักเรียนพยายามพูดมาก พูดเยอะๆ รูปที่สาม รูปวงกลม circle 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 C I R C L E circle วงกลม
เจ้าแม่มันโดนนี่
ต่อไป เมื่อกี้มี star มี heart มี circle ต่อไป รูปร่าง สามเหลี่ยม triangle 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 T R I A N G L E
บิดอนบิดอนไปกดอะไรม่วน
อะไรครับ
มีค่ะ เก็บนี่วัน
มีเสียงแทรกครับ ปิดไมค์ด้วย
แล้ว
ไปอยู่ในห้อง น้องได้เรียน
ไปแล้วน้องก็ไม่ไป
ไปอยู่ในห้องกับน้องดาเลยไปสองคน
เปิดแอร์ด้วย
ปิดไมค์ด้วยครับ มีเสียงแทรก
ได้ผมก็ไม่ได้แล้วลูก ก็ไม่เอาเลยเพื่อนมันช่วยหมด ลุกขึ้นมานี่ นี่ ไปดิกลับแล้ว
Triangle สามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยม เมื่อกี้มีรูปที่หนึ่งคือ star รูปที่สอง heart รูปที่สาม circle รูปที่สี่ triangle รูปที่ห้า square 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 รูปร่างสี่เหลี่ยมนะคะ S Q U A R E square สี่เหลี่ยม ทบทวนนะคะ น้องนึกไปตามคุณครู รูปที่หนึ่ง star รูปที่สอง heart รูปที่สาม circle รูปที่สี่ triangle รูปที่ห้า square ต่อไปรูปแบบที่หก รูปแบบที่หกมันก็สี่เหลี่ยม แต่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า rectangle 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 R E C T A N G L E rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า คำนี้ยาวนะคะ เหมือนกับสามเหลี่ยม ต่อไปคำสั้นๆ รูปวงรี oval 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 O V A L oval รูปวงรี ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูให้ขนาดแบบขนาดเท่านี้พอนะคะ วันนี้ นักเรียนนึกในใจ shape shape ที่หนึ่งคือ star shape ที่สอง heart shape ที่สาม circle shape ที่สี่ triangle shape ที่ห้า square shape ที่หกคำนี้ยากนิดนึงไม่ค่อยคุ้นหู rectangle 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 shape รูปสุดท้ายที่ครูสอนวันนี้ oval oval ครูขอโทษนะคะ ไอนิดหน่อยแทรกเข้ามาครูเป็นหวัด ต่อไปนักเรียนอ่านประโยคตามคุณครูนะคะ A red star and a blue star for you, you, you. ครูให้ดาวสีแดง และดาวสีฟ้า for you ให้นักเรียน A pink star and a white star for me, me, me. ครูให้ตัวเองให้ฉัน ดาวสีชมพูและดาวสีขาว A yellow star and a red star ดาวสีเหลืองและดาวสีแดง A green star and a white star ดาวสีเขียวและดาวสีขาว Pretty colors all for you เป็นสีที่สวยงาม ให้นักเรียนทั้งหมดเลย อีกครั้งนะคะ คนที่อ่านไม่ทัน อ่านตามอีกครั้งหนึ่ง A red star and a blue star for you, you, you. A pink star and a white star for me, me, me. A yellow star and a red star. A green star and a white star. Pretty colors all for you. ต่อไปเป็นการโยงเส้น แต่นักเรียนจะมาทำในคลาสที่เปิดเรียนนะคะ ตอนนี้ก็ดูตัวอย่างไปก่อน นับจำนวนของรูปร่าง แล้วก็ตอบมาว่ามีกี่จำนวน เช่นรูปที่หนึ่ง sixteen circles Sixteen circles. รูปที่สอง รูปสามเหลี่ยม Twelve triangles. Twelve triangles. รูปที่สาม รูปสี่เหลี่ยม Eighteen squares. Eighteen squares. รูปที่สี่ รูปหัวใจ Eleven hearts. Eleven hearts. รูปที่ห้า รูปดาว Twenty stars. Twenty stars. อ่านี่ก็เป็นแบบฝึกหัดที่นักเรียนค่อยมาทำนะคะ เป็นการเอารูปมาต่อกัน เช่นรูปหัวใจสีม่วง เอามาต่อกัน หัวใจสีสีชมพูนะคะ ขอโทษ เอามาต่อกันก็เป็น heart ต่อไปเอาดาวสีเขียวมาต่อกัน ก็เป็น star เอาวงกลม สีม่วงมาต่อกัน เป็น circle circle เอาสี่เหลี่ยมสีแดงมาต่อกัน เป็น square square เอาสามเหลี่ยมสีเหลืองมาต่อกัน เป็น triangle triangle ต่อไปรูปหุ่นยนต์ที่นักเรียนชอบนะคะ ก็แบบฝึกหัดนี้ก็เป็นการให้นับนะคะ นักเรียนมาทำที่โรงเรียนก็ให้นับ เช่นตัวอย่างเช่นลองนับรูปสามเหลี่ยมในหุ่นยนต์ ดูซิว่ามีกี่รูป รูปสามเหลี่ยมในหุ่นยนต์ครูเฉลยแล้ว ใครนับได้ ten ถูกต้องนะคะ ten triangles ten triangles แล้วรูปอื่นเราค่อยมานับกันนะคะ เมื่อทำแบบฝึกหัดในห้อง ต่อไปเขามีวลีมาให้ แล้วให้นักเรียน เขียนเขียนตามประโยควาดรูปตามประโยควลีที่เขาให้ A yellow star A yellow star ก็คือให้นักเรียนวาดรูป ดาว แล้วระบายสี เหลืองนะคะ นี่ยกตัวอย่างนะคะ ค่อยมาทำในคลาส ต่อไปเช่นเดียวกันอีกใบงานหนึ่ง A blue triangle A blue triangle วาดรูปอะไรคะ สามเหลี่ยม ระบายสี ฟ้า เอาต่อไปเป็นการฝึกออกเสียง นะคะเป็นการฝึกออกเสียง ชุดที่หนึ่งขึ้นต้นด้วยตัว H Hi Hello Hat พูดตามคุณครูทีละคำได้เลยนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ Hi Hello Hat เสียงพยัญชนะต้นนะคะ ต่อไปเสียงเนอ Net No Nine ต่อไปเสียงเธอ Truck อ๋อขอโทษขอโทษเสียงเดอ Duck Frog Duck Dog Dot นะคะ ต่อไปเสียงเฟอร์ Fish Five Four ต่อไปเสียงเมอร์ มี my meat ต่อไปเสียงเลอ lead link let led lead link led อีกชุดหนึ่งนะคะ เสียงเวอร์ Water Waffle Wagon เสียงเวอร์ View Vein Violin เสียงเยอ Yes Yell You ต่อไปเป็นคำศัพท์นะคะ อ่านผ่านๆไปก่อน ชุดที่หนึ่ง อยู่ในรูปเหยือกชุดที่หนึ่งนะคะ พูดตามคุณครูนะคะ Hi Hello Goodbye Bye เป็นการทักทายเป็นทางการ เช่นวันนี้ตอนเช้าก็ทักทายว่า Good morning ตอนบ่าย Good afternoon ตอนเย็นอยู่ที่บ้านก็ทักทายพ่อแม่ว่า Good evening ชุดที่สอง นักเรียนลองนับ one ถึง twenty เองค่ะ เอาเริ่มนับได้เลย เหยือกชุดที่สอง เหยือกชุดที่สอง ทบทวน one ถึง twenty ทีนี้นับพร้อมคุณครู one two three four five six seven eight nine ten ทีนี้เริ่มตัวยาก eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen nineteen ขอโทษ seventeen eighteen nineteen twenty เหยือกชุดที่สามก็เป็นคำศัพท์ทั่วๆไปนะคะ พูดตามทีละคำนะคะ bar kite bike door dog bag hat Robot Plane Has Have ไม่เป็นไรนะคะ พูดตามไปเรื่อยๆ เป็นการทบทวนคำศัพท์ ต่อไปชุดที่สี่ ชุดสุดท้ายนะคะ ชุดที่สี่ เดี๋ยวนะคะครูวางระยะนิดนึง ชุดที่สี่ ชุดที่สี่ไม่ค่อยชัดมันอยู่หัวมุม คุณครูก็ตั้งระยะอ่าโอเค โอเคค่ะ ขอโทษนะคะ Candy Candy Cake Ice cream Judge Pen Sorry Top Pencil Fan Book Sure หนังสือคำศัพท์เล่มนี้ น้องหยิบมาแล้วยังคะ เปิดหน้าสี่ คุณครูให้การบ้านน้องคัด A ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็ก คำที่หนึ่งถึงคำที่สามสิบเอ็ดนะคะ สระในภาษาอังกฤษมีห้าตัว ได้แก่ A E I O U เช่น A ตรงกับสระภาษาไทยว่า A แอ แอ ถ้าเป็นพยัญชนะเช่นตัว B ตรงกับเบอร์บอใบไม้ ค่ะนักเรียนดูเองได้ในหนังสือ หน้าสี่หน้าห้านะคะ วันนี้ครู <coughs> ให้งานนักเรียนทำ หลังจากที่ครูสอนจบนะคะ คัดสวยๆ หน้าสี่หน้าห้า อีกเล่มหนึ่งสำหรับอังกฤษเสริมของคุณครู เล่มสีฟ้า หยิบขึ้นมาแล้วยังคะ ทีนี้คุณครูให้อ่าน A apple เปิดหน้าที่ สองค่ะ เปิดหน้าที่สอง A apple B bird C cat D dog E egg F fan G girl H hat คุณครูให้งานแค่ A ถึง H นะคะในเล่มนี้ นะคะ มีเวลาว่างนักเรียนก็ลงมือคัดได้เลยค่ะ สำหรับการสนทนาของคุณครู ก็ขอจบเพียงเท่านี้ นะคะ Goodbye Bye bye.